ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการจัดโปรโมชั่นที่ผมเองก็คาดไม่ถึงครับว่ามันจะมีแบบนี้ด้วย ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ขับขี่ เป็นผู้โดยสาร หรือประสบอุบัติเหตุทั่วๆไป ใครที่ซื้อ Fazzio หรือฟินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้รับฟรีประกันอุบัติเหตุชดเชยรายได้จากทิพยประกันภัย ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ผมก็ไม่เคยได้มีการติดตามข้อมูลข่าวสารครับว่า มันจะมีการแถมประกันอุบัติเหตุแบบนี้หรือไม่อย่างไร จากแคมเปญล่าสุด Yamaha แคร์สุดคูณสอง ที่มีการแถมฟรีประกันอุบัติเหตุสำหรับใครที่ซื้อ Fazzio หรือฟิน ผมบอกเลยครับว่าให้ความคุ้มค่าเป็นอย่างยิ่ง คือไม่ว่าเราจะเป็นผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยตัวเอง หรือจะซ้อนท้ายคนอื่น หรือจอดรถไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์แต่เกิดอุบัติเหตุทั่วๆไป ต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล จะมีการชดเชยรายได้ให้วันละ หนึ่งพัน บาท ครั้งละ สาม วันต่อเนื่อง รวมเป็น สามพัน บาท และภายใน หนึ่ง ปี ได้รับสิทธิ์มากถึง สิบ ครั้ง ก็หมายความว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุ สิบ ครั้ง พักโรงพยาบาล สิบ ครั้ง จะได้เงินชดเชยรายได้ ครั้งละ สามพัน บาท ต่อ สาม วัน รวมทั้งหมด สิบ ครั้งก็ สามหมื่น บาท โอ้โห นะครับ เป็นอะไรที่ไม่คาดคิดว่าจะมีแบบนี้ด้วย มาถึงวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ความจริงผมควรจะบอกให้ทราบกันก่อนหน้านี้ ว่ายามาฮ่าเขามีโปรโมชั่น ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สามสิบ กันยายน ใครที่ซื้อ Fazzio หรือฟิน จะได้แถมฟรีประกันอุบัติเหตุชดเชยรายได้จากทิพยประกันภัย ใครที่ซื้อไปก่อนหน้านี้แล้ว ไม่ได้แถมฟรีประกันอุบัติเหตุ ลองกลับไปสอบถามที่โชว์รูมยามาฮ่าที่คุณซื้ออีกครั้งหนึ่งครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่ได้ และหลังจากหมดวันที่ สามสิบ กันยายนไปแล้ว ผมยังไม่แน่ใจครับว่ายามาฮ่าจะมีการต่อโปรโมชั่นแบบนี้อีกหรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
Fazzio โดนทุกสี Crazy ทุกเฉด
Damage แรง
คูเกินต้าน
สุดตาชจริงๆ
ปังไม่ไหว
Yamaha Fazzio ดีไปหมดทุกสี
เจนใหม่สไตล์เนี้ย
Fazzio โดนทุกสี Crazy ทุกเฉด
Damage แรง
คูเกินต้าน
สุดตาชจริงๆ
ปังไม่ไหว
Yamaha Fazzio ดีไปหมดทุกสี
เจนใหม่สไตล์เนี้ย